ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับตอนนี้นะครับผมจะมารีวิวร้านส้มตำนะครับนี่นะครับ ร้านนี้นะครับขายดีนะครับอยู่ขายอยู่ที่หาดจอมเทียนนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม ส้มตำแซ่บแหงนะครับร้าน เจ๊เก๋ส้มตำลาวนะครับ นี่กำลังแม่ค้ากำลังตำอยู่เลยนะครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเมนูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเมนูทางร้านนะเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว พัทยานะครับหาดจอมเทียนนะเดี๋ยวเก็บ บรรยากาศร้านส้มตำร้านนี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นร้านส้มตำป๊อกๆนะครับเนาะใช่ไหมครับเขาเรียกส้มตำป๊อกๆวะ
จ้า จ้า
อ่าครับผม เมนูมีเยอะเลยนะครับตอนนี้กำลังตำอะไรอยู่ครับพี่
ตำกล้วยค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ เมนูมีเยอะเลยนะครับ ตำกล้วยนะครับ ขายบริเวณหาดเลยใช่ไหมครับพี่
จ้า
ครับผมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ประมาณเก้าโมง
อืมครับผม
ห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ
อ่าครับผมเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็พอได้หน่อยจ้ะแต่เดี๋ยวโควิดมาอีกแล้วจะเงียบเลย
ครับผม ครับผมช่วงนี้โควิดมาเนาะนักท่องเที่ยวฝรั่งก็อาจจะน้อยหน่อยเนาะแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับผมนะ
จ้า จ้า
อ่าก็จะไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับตามบริเวณหาดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่นะครับเมนูเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
เหลือแค่นี้ค่ะจะหมดแล้ว
เหลือแค่นี้นะครับผมจะหมดแล้ว
จ้า
หลักๆเลยก็จะเป็นพวกส้มตำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไก่ย่างนะครับ
ส้มตำไก่ย่างน้ำตกหมูซุปหน่อไม้
น้ำตกหมูนะครับ
จ้ะ
โอ้ทางร้านมีบริการคนละครึ่งด้วยนะนี่นะครับ
ค่ะ
โอ้นี่ครับ แต่เมนูทางร้านเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเจ้าของร้านเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเก๋ค่ะ
พี่เก๋เนาะนี่นะตามร้านเลยนะครับผม
จ้า
ส้มตำแซ่บแหงนะครับ <laughs> มาจากจังหวัดไหนพี่
จ้า สุรินทร์จ้ะ
สุรินทร์โอ้โหคนบ้านเดียวกันตัวเนี้ย
จ้า
ครับผมคนคนอุบลนะครับผม อ่า
บ้านเดียวกันเลยค่ะ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกันครับ
จ้า
โอ้นี่นะครับไก่หมดแล้วนะครับผม ไก่หมดแล้ว
ซอยมาสับไก่น้ำ
นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้จักบาทเนาะครับเนี่ย
ตำกล้วยหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทครับผมอ่า ตำกล้วยหกสิบบาทนะครับนี่นะครับ นี่คือ
แล้วจ้า
ไทยstreetfood ของแท้นะครับ จะขายประจำอยู่ริม หาดจอมเทียนนะครับมีนี่นะครับมีเยอะเลยนะครับมี ด้านโน้นก็จะเป็น ลูกชิ้นทอดนะครับแล้วก็มีกาแฟมีผลไม้นะครับเยอะเลยนะครับ นี่บริเวณริมหาดนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านพี่เก๋นะครับ
ลูกชิ้นทอดก็มาจากอำนาจเจริญจ้ะ
อ๋อร้านนี้ก็มาจากอำนาจเจริญนะครับผม เป็นไงบ้างครับพี่
จ้าสบายดีจ้า
<laughs> สบายดีนะครับผม นี่นี่นี่ครับขายจังไหนเนาะครับเนี่ยลูกชิ้นเนี่ย
ไม่ไม่ละสิบบาทจ้ะ
ไม้ละสิบบาทนะครับผมนี่นะครับลูกชิ้นทอดนะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
รายได้ก็
ก็
พอได้อยู่จ้า
ครับผมพอได้นะครับผม
จ้า
คือเราเราขายแบบนี้ได้ได้เสียค่าที่ไหมครับ
นี่ไม่ได้เสียจ้ะนี่ตะเทศกิจซื่อๆ
อ่าครับผมเทศกิจนะ ครับผม
เสียภาษีต้นเนียนได้หน่อย
ครับผม นี่นี่นะครับหลักๆเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูสองร้านนะครับ นี่นะครับ ทอดลูกชิ้นทอดนะครับ
นี่ลูกชิ้นทอดจ้ะอันนี้ลูกชิ้นปลาระเบิด
อ่าลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับครับผมขายมานานหรือยังครับพี่
ใช่ ขายก็เพิ่งมาขายมาก่อนไม่ได้ขายแบบนี้หรอก
ครับผม
จ้ะเมื่อก่อนเดินชายหาด
อืม
แล้วตอนนี้มันปวดขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขายมาขายลูกชิ้น
ครับผม นี่คือลูกชิ้นป๊อกๆเนาะ
จ้ะ
ครับ
มันมันตอนนี้เป็นลูกชิ้นชิ้นระเบิดเวลามัน มันมันพองแล้วมันจะระเบิดอ่ะตัวเนี้ยมันอร่อย
อืมครับผม ครับผม
จ้ะลูกค้าชอบกินตัวเนี้ย
นี่นี่ครับ
จ้ะ
กินง่ายนะ
จ้ะ
ราคาไม่แพงนะครับ
ราคาไม่แพงไม้ละสิบบาทเอง
ครับผม ครับผม
เกี๊ยวก็สิบบาทเกี๊ยวห่อไข่ก็สิบบาท
นี่ อ๋อนี่สิบบาทหมดเลยนะครับผม
ใช่สิบบาทมีผักให้ด้วยบุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผักด้วยนะครับนี่นะครับ ซื้อลูกชิ้นนะนี่นะครับ แถมผัก
แกงผักจ้ะ
<laughs> นี่นะครับผักบุฟเฟ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ หยิบได้เลยนะครับ ขายประจำอยู่ที่ หาดจอมเทียนเลยใช่ไหมครับวิ่งยาวเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี้คือมีกี่ซอยครับเนี่ย
ขาย ตัวนี้เหรอสิบ
ครับผม
สิบแปดซอย
สิบแปดซอยนะ
ประมาณนั้นแหละจ้ะ
ซอยหนึ่งถึงซอยสิบแปดนะครับ
แม่นค่ะ
ยาวเลยนะครับ
จ้ะ ยาวไปเลยก็ล่อนขายไปเรื่อยๆเล่ขายไปเรื่อยๆ
อืมครับผม เลยขายไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
นี่ชุดนี้เท่าไหร่เนาะนี่
ชุดนี้หัวจากใหม่
ครับผมนี่ลูกค้านะครับ
ชุดนี้หกสิบใหม่จ้ะ
สวัสดีครับพี่ มาเที่ยวใช่ไหมครับ อ่าครับผม เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ <laughs> นี่มา เล่นน้ำไหมครับเล่นน้ำไหม ไม่เล่นนะมาเที่ยวนะครับผม บรรยากาศดีเลยนะครับ นี่ลูกชิ้นนะครับร้านนี้นะ
ชื่อร้าน
นี่
แต่ว่าอร่อยสุดยอด
อ่านี่อร่อยสุดในหาดจอมเทียนเลยไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> ครับผมนี่นี่มี
มีเจ้าเดียวค่ะที่มีผักบุฟเฟ่ผัก
อ้าวนี่นี่ครับแม่ค้าบอกมีเจ้าเดียวนะครับถ้าใครมาเที่ยวหาดจอมเทียนนะครับร้านนี้ จัดหนักจะแน่นเลยนะครับ
ถ้าเห็นผักเยอะๆวิ่งมาเลยค่ะ
บุฟเฟ่ผักนะครับเห็นผักเยอะๆแม่ค้าบอกมาเลยนะครับพี่พี่อะไรนะครับพี่อะไรนะ
พี่นิดค่ะ
พี่นิดนะครับผมนี่ครับ ร้านนี้นะครับร้านพี่นิดนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี่คือทำเองเลยไหมครับ
อันนี้ทำเองจ้ะ
ทำเองนะนี่นะครับอือหือครับผม
ทำเองค่ะ ค่ะ นี่ทำเองใช้มะขามเปียกทำนะจ๊ะ
อืมครับผมนี่คือจะบอกได้ไหมครับวันหนึ่งนี่คือเรา
เห็นไหมเห็นมันระเบิดแล้วเนี่ย
<laughs> ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ระเบิดเลยเนี่ย
<laughs> นี่ใส่ถ้วยโฟมนะครับ
ค่ะสักครู่นะ
ครับผม
ทำให้ดู
พอจะบอกได้ไหมครับวันหนึ่งนี่คือเราขายกี่ไม้ครับ
วันหนึ่งเราบอกไม่ได้
ผมแต่
เมื่อก่อนก็ขายได้วันละสองสามพัน
โอ้ครับผม
เดี๋ยวนี้ได้
ครับครับ
แค่ พันพันหน่อยๆพันกว่าๆจ้ะ
ครับผมโอ้ยุดีเลยนะครับดีนะครับ
จ้ะ
ไม่เสียค่าที่นะครับ ก็จะวิ่ง ขายไปเรื่อยๆนะครับ จะขายอยู่โซน หาดจอมเทียนนะครับ
ใช่ ทีนี้จะขายอยู่แถวซอยเจ็ดซอยแปดนี่แหละจ้ะ จะส่วนมากก็จะตั้งอยู่ประจำอยู่ตรงนี้แหละ
อืม แต่ส่วนมากพี่นิดก็จะขายอยู่ประมาณซอยเจ็ดซอยแปดนะครับผม
ใช่ ไปกับส้มตำคู่กันกับส้มตำ
ครับครับ
<laughs>
นี่นี่นี่ครับ ระเบิดของแท้นะครับ
จ้ะ
เวลาทอดมามันจะพองมันจะใหญ่อย่างนี้นะครับ
คงน่ากินมาก
ครับผมนี่นะครับ
ไม่แพงด้วยไม้ละสิบบาท
ครับผมครับ
พี่หยิบผักให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวหนูเอาถุงให้
<laughs> บุฟเฟ่ผักนะครับ นี่นะครับไทย streetfood ของแท้นะครับท่านผู้ชมนะใครที่มาเที่ยว หาดจอมเทียนนะครับพัทยานะเป็นหาด เบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับนี่นะครับจะมีสินค้า ขายหลากหลายมากมายครับที่วิ่งขายอยู่ตามหาดนะครับ นี่นี่พี่ก็หยิบเต็มที่นะครับ <laughs> นี่ไปนั่งกินนี่นะครับรับ ลมนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้นะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับ
จ้าขอบคุณนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเรามาด้านนี้ต่อนะครับแม่ค้ากำลังทำอะไรอยู่
สับมะละกอค่ะ
สับมะละกอรอนะครับผม ช่วงนี้ก็โอเคเลยนะครับเนาะยอดขายนะครับผมก็เรื่อยๆนะ
จ้า
ครับผมนี่คือมีแค่หมูด้วยนะครับผม ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แค่หมูสิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทครับผม นี่ อ่าใครที่มาเที่ยวนะครับอย่าลืมนะครับนี่นะครับร้านนี้นะ สองร้านนี้นะครับ จะไปด้วยกันนะครับผม อ่าโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอให้ขายดีๆครับผมรวยๆปังๆครับ
จ้า
อ่าเดี๋ยวถามกับปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนครับขายไหม
ขายของก่อนค่ะ
ปีใหม่ก็ขายนะครับผมโอเคครับ
จ้าหลังปีหลังปีใหม่กลับบ้าน
โอเคครับนี่ครับปีใหม่มาเที่ยวนะครับเจอร้านนี้อุดหนุนด้วยนะนี่นะครับเมนูหลากหลายเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับตลอดถ่ายคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับขอบคุณครับผม